หยุดตามตื๊อคนสองประเภทนี้ค่ะ ยิ่งคุณตามตื๊อเท่าไหร่ ยิ่งเสียเวลา เพราะว่า ยิ่งตามตื๊อยิ่งเสียพลังงานนะคะ คนประเภทแรกคือ คุณยื้อเท่าไหร่ เขาก็ไม่อยู่ ยิ่งยื้อยิ่งรู้สึกไร้ค่าค่ะ คนประเภทนี้นะคะ พูดตรงๆเลยเนาะ ถ้าเขาอยากอยู่อะ ต่อให้คุณจะไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่เฉยๆ เขาก็อยู่ค่ะ ทีนี้คนที่จะไปนะคะ ต่อให้คุณจะยื้อ คุณจะขอร้อง คุณจะร้องไห้ คุณจะปาดน้ำตา คุณจะอ้อนวอน หรืออะไรก็ตามแต่ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ยังไงก็ไปนะคะ ยิ่งตามตื๊อ ยิ่งยื้อ ก็ไม่อยู่หรอก เพราะว่าใจเขาไม่อยู่กับเราแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเจอคนแบบนี้ในสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะ อย่าตามตื๊อ มันเสียเวลาชีวิตค่ะ ข้อที่2ค่ะ คนประเภทที่เขาไม่แคร์คุณเลย คนประเภทนี้นะคะ ต่อให้คุณจะทำดี เอาใจ ตามใจ เขาก็ไม่แคร์คุณ แต่สิ่งที่คุณควรจะทำนะ โค้ชเชมจะบอกเลยก็คือว่าการกลับมารักตัวเอง ซึ่งคนที่เขาไม่แคร์คุณน่ะ โค้ชจะบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณหรืออะไรนะ ซึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบว่าเราเป็นคนไม่ใช่สำหรับเขา เอาพูดตรงๆก็คือไม่ได้รักมากนั่นแหละ เนาะ <laughs> อันนี้คือพูดแบบปลอบใจนะคะ ซึ่งต่อให้หรืออาจจะเคยรักแล้วก็หมดรักก็ได้ อยู่ในกลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอคำตอบแบบนี้แล้ว สิ่งที่เราควรจะทำก็คือว่าการโฟกัสตัวเองนะคะ ไม่มีใครรักเรา เรารักตัวเอง มอบความรักให้กับตัวเอง เวลาที่เราเติมความรักให้กับตัวเองมากๆ พลังงานความรักของเรามันจะขยายมากขึ้น เวลาที่มันขยายมากขึ้น เมื่อนั้นล่ะค่ะ คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ เก็ตนะ ใครชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดใจกดแชร์ให้กับโค้ชเชมด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ